สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมิถุนหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ขอให้คุณมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนารวยๆ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ Happy Birthday ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนเกิดของมิถุนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้น การงานการเงินความรักนะ สี่ถ้วย สามเหรียญ Wheel of Fortune หนึ่งไม้ แปดเหรียญ อัศวินดาบ โอ้ ราชินีถ้วย The Hermit ค่ะ หกไม้ สิบเหรียญ ว้าว ต้องบอกว่าว้าวมากเลยทุกคน ไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อืม มีอะไรไม่ดี ตัวเรา ตัวเรา <laughs> มิถุนบอกอะไร อะไรเนี่ยแม่หมอ มาว่าตัวหนูไม่ดีนะคะ ไม่ใช่ ดูเราสิ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง รู้สึกมันเป็นยังไงนะคะ แม่หมออยากถามมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงไหน อธิบายมาสินะ มีแค่ตัวเรานี่แหละ อ่ะ ทีนี้พลังงานใหญ่คืออะไรนะคะ Wheel of Fortune ช่วงจังหวะของการเรียนรู้ การเข้าสู่สังคม ผู้คนมากมาย ที่ยกระดับ สังคมที่ยกระดับขึ้น สังคม สังคมที่เต็มไปด้วยผู้รู้ในด้านต่างๆ สังคมที่เต็มไปด้วยผู้มีสตุ้งสตางค์ ร่ำรวยมั่งคั่ง กว้างใหญ่ไพศาล What's happened มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดการเรียนรู้โชคชะตา นำพามิถุนไปสู่จุดที่ดีขึ้น ถ้าที่ผ่านมาก่อนวันเกิดของพวกคุณน่ะ คือมันแย่ มองหาหนทางอะไรไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย พอเข้าเดือนเกิดของพวกคุณน่ะ ดวงชะตามันเริ่มเปลี่ยน จักรวาลผลักคุณไปสู่จุดที่ดีนะคะ สังเกตว่าช่วงจังหวะนี้มันก็มีพวกดาวย้ายต่างๆนานาเยอะแยะไปหมด แล้วซึ่งดาวพฤหัสก็เข้ามาทับตัวมิถุน พฤหัสคือเงินนะ คือการศึกษา คือการเรียนรู้ คือผู้หลักผู้ใหญ่ คือศีลธรรม คือธรรมะ อืม ดีไหมทุกคน ดีเนาะ อ่า ยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้โชคชะตาผลักดันมิถุน ไปสู่ในจุดที่ที่มันดีขึ้น ดวงชะตาปรับเปลี่ยนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางอย่างคุณไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าทำไมอยู่ดีๆฉันจะต้องได้โยกย้าย ทำไมฉันจะต้องได้เปลี่ยนงาน ทำไมฉันจะต้องได้เข้าสังคมนั้นสังคมนี้ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นโชคชะตา มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้แพลนไว้นะคะ อยู่ดีๆประตูบานหนึ่งมันก็ถูกเปิดออกมา ดังนั้นรับมันไว้ซะ เห็น Wheel of Fortune แล้วบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภได้ด้วยนะคะ และทีนี้มีในตัวของ The Hermit The Hermit พูดถึงในเรื่อง ประสบการณ์เก่าๆที่เราผิดพลาด เก็บมันมาเป็นครู เป็นบทเรียนที่สอนใจ ทำทุกอย่างขอให้ทำด้วยสติ คิดถึงในเรื่องศีลธรรมด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ใจเย็น นึกถึงในสิ่งที่ผ่านมาว่าถ้าทำแบบนี้แล้วผล ที่ตามมามันคืออะไร ขอให้จำเรื่องราวเหล่านั้นเป็นบทเรียนสอนใจ เราจะไม่ทำพลาดอีกแล้ว ทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดในที่ผ่านมา แต่หลายคนมักจะผิดพลาดในเรื่องซ้ำๆเดิมๆ อันไหนคือข้อผิดพลาดของเรา แต่ละคนลองตรวจสอบดูนะคะ บางคนมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการใช้เงิน ใช้เงินยังไงหามาได้ยังไงก็หมดนะคะ หรือเป็นหนี้เป็นสิน ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย หรือบางคนไปซื้อหวย ไปติดการพนัน ติดเหล้าติดยา หรืออะไรใดๆเนี่ย ณ จุดนี้ก็คือเหมือนให้เราคิดก่อน หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ การคบเพื่อนด้วย หรือการเข้าสังคมด้วยนะคะ การ ที่เราเชื่อใจใครไม่ได้เลย คนที่เข้ามาล้วนแต่มาหวังผลประโยชน์จากเรา อันไหนที่มันเป็นความเสียหายที่คุณพบเจอบ่อยๆ ให้คุณตระหนักแล้วก็ระวังนะคะ ช่วงจังหวะนี้มิถุนน่ะจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ่อยขึ้น แล้วก็ทำตัวแบบสมถะละ ถ้าที่ผ่านมาคุณใช้เงินแบบโอ้โหเต็ม steam นะคะ หรือซื้อหวยแบบเต็ม steam อ่ะช่วงนี้ ต้องคือบางทีมันมันบังคับคือเราไม่มีไง คุณก็จะอาจจะใช้จ่ายแบบสมถะนะคะ อืม แต่พฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสนะแล้วนี่ก็เป็นดาวครูบาอาจารย์นะคะ ที่เข้ามา อาจจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้ที่เขามีศีลธรรมอันดีนะคะ แนะนำสั่งสอนคุณก็ได้ อย่าใช้คำว่าสั่งสอนเลย ชี้แนะดีกว่านะคะ เพราะว่าสไตล์นี้เขาจะไม่ได้บูล้างผลาญ เวลาเขาสอนอะไรก็จะเป็นแบบลักษณะใจเย็นๆ หรือบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสที่จะมาเข้าฝันเราบ่อยขึ้นนะคะ หรือว่าแบบมาเตือนสติ มา เตือนภัยอะไรคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงาน การงานเป็นยังไง การงานคึกคัก เงินทองคึกคัก ได้เข้าสู่งานที่ ร่ำรวย มีเงินมีทองนะคะ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผู้คนคึกคัก เข้าไปอยู่ในกิจการที่มันดีนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วย หรือร้านค้าร้านรวงของต้นตระกูลอะไรใดๆของเราหรือของใครก็ตามนะคะ หรือว่าเราทำงานที่บริษัทตรงนั้น แล้วเป็นช่วงจังหวะที่เงินทองบัดเจ็ตเขาอู้ฟู่ หรือว่าลูกค้าเขาเข้ามาเยอะนะคะ เป็นช่วงจังหวะคึกคักคึกคืนจริงๆ แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่เราพบเจอผู้คน แล้วก็มีการทำงานกัน มันอยู่ในบรรยากาศที่คึกคักนะคะ แน่นอนว่ามันเป็นเม็ดเงิน หลายๆอย่างเนี่ย มันก่อให้เกิดเงินทองได้ ดังนั้นอย่า อย่าเซ็งกับในเรื่องที่มัน ไม่ควรจะเอาจิตเอาใจ ไปเซ็งด้วยนะคะ ขอให้โฟกัสให้มันถูกทาง อ่ะ ใครที่รองานใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสังคมที่อยู่ไปเลยนะคะ หรือโยกย้ายงาน แบบที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน เอ้าทำไม มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้ แล้วซึ่ง อยู่ดีๆ คือคุณไม่ได้แพลนว่าจะต้องไปทำงานที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ อยู่ดีๆ มันก็เปลี่ยนสังคมไปเลย นะคะ เพราะว่าไปเริ่มต้นทำงานใหม่ งานใหม่มันอยู่ตรงนั้นนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็งานที่คุณไปจับนะตอนนี้ ขอให้ทำต่อไป ถ้าคุณดูแล้วหรือคนอื่นเขาดูแล้ว เฮ้ยดี ขอให้ทำต่อไป ขอให้อดทนนะ เพราะว่า มีแนวโน้มของการประสบความสำเร็จนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ได้รับการยกย่อง เป็นคนที่ เหมือนพิสูจน์ในตัวของฝีมือของคุณ ไปแบบไม่ได้ไก่กาอาราเล่ เขาเรียกว่า คุณมี back support อาจจะมีคน คนที่ทำงานหรือใครที่ชักจูงคุณไปทำงาน หรือว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนคุณนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ทำให้ดีเหมือนที่เขาไว้วางใจเรา ในเรื่องของความใจร้อนน่ะ ต้องระวังนะคะ ห้ามใจร้อน ค่อยๆนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆพูด ค่อยๆคิดไป แต่ปัญหาบางอย่างที่มันมีคุณจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตาม อย่าทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเหมือนไพ่มาเตือนละ เหมือนตัวเรารู้แหละว่าสิ่งใดมันคือปัญหา ขอให้คุณแก้ไขมันนะคะ อย่าหมักดองมันไว้ ในเรื่องของอารมณ์ต้องควบคุมให้ได้นะคะอ่ะต่อมามาที่ เรื่องการเงิน การเงินเป็นยังไง แน่นอนว่าการเงินดีนะคะ มีรายได้เสริม มีจ็อบเสริมด้วย ใครทำงานประจำอยู่ มีจ็อบเสริมด้วย เพราะว่าฝีไม้ลายมือความสามารถของคุณมีนะคะ บางคนอาจจะ ถ้าถ้าเราทำเกี่ยวกับพวกรับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ต่อเติม เนี่ย ยิ่งชัดเลยนะคะ ว่ามีคนมาดีลงานมาจ้างงาน ให้คุณไปทำหรือให้คุณไปรับเหมาที่ไหนก็ตาม หรือบางคนบอกว่า ไม่ได้ทำรับเหมา โอเค ความสามารถอะไรที่อยู่ในตัวคุณ สิ่งเหล่านั้นจะมีคนเห็นความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็มาดีลให้คุณไปทำ หรือบางทีอะถ้าเรามีความสามารถอะไรเราก็โพสต์ไปในโซเชียล อย่างเช่น รับทำบัญชีนะ อะไรประมาณนี้ หรือว่าคุณทำอะไรเขียนโปรแกรมได้ ตัดต่อได้เนี่ย ก็ลองโพสต์ลงไปดูนะคะ แล้วก็ฝากผลงานไว้ที่ในตัวของโซเชียล แน่นอนมีคนติดต่อคุณแน่นอนนะคะ เนี่ย มีรายได้เข้ามารายได้เสริมเข้ามา จากงานพิเศษ หรือบางคนได้ค่าในหน้า ค่าในหน้าจากทุกช่องทางเลยนะ จะค้าขาย จะขายที่ดิน จะขายสิ่งใดก็ตาม หรือ affiliate หรือว่าขายประกันได้หมดเลยนะคะ ช่วงจังหวะที่การเงินขยับขยายเติบโตขึ้น แล้วทีนี้ในช่วงจังหวะนี้มันก็อาจจะมีหลายสิ่งที่ล่อตาล่อใจคุณนะคะะซื้อหวย คุณคุณอาจจะซื้อเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนี้คุณต้องกลับมาคิดถึงในอดีตที่ผ่านมานะคะ ว่าคุณได้หรือคุณเสียยังไงนะคะ ขอให้เอาเรื่องราวในอดีตมาเป็น บทเรียนที่สำคัญนะ หรือว่าตัวเราเองอาจจะเอาไปซื้ออะไรสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าไปซื้อในสิ่งที่เรายังไม่มีความรู้หรือเปล่า เอาไปลงทุนอะไรในสิ่งที่ไม่มีความรู้ อันนี้ต้องระวังนะคะ ไพ่ใบนี้เขา มีครบทุกอย่างเลยนะ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ มีคนที่เหนือฟ้ายังมีฟ้านะทุกคน มีคนที่เขาชั้นเชิงเหนือกว่าเรา เขาสามารถที่จะดึงเงินเราไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ หรือตัวล่อหลอกได้หมดเลยนะคะ ดังนั้น ดวงช่วงจังหวะนี้มันดี มันเปิดโอกาสให้คุณจับเงินจับทอง ได้งานได้การที่ดี คุณเองก็ต้องมีสติด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็มีโอกาสเติบโตในเรื่องของการเงิน เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มีโอกาสได้ แต่ทุกอย่างตั้งอยู่บนสติแล้วก็ความรู้ อันไหนที่เราไม่มีความรู้ ขอให้คุณไปลงเรียนหรือหาความรู้ให้มันถ่องแท้ก่อน ก่อนที่จะไปลงทุนหรือก่อนที่จะเข้าไปทำนะคะ ไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายได้ อะ ยังไงนะคะ เงินทอง ต่อยอดได้สบายๆนะคะ เงินมีความมั่นคง ถ้าที่ผ่านมาการเงินของคุณไม่มั่นคง ทำงานที่หนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยน ทำงานแล้วก็ต้องย้าย ทำงานแล้วก็โดนหักโดนโกงนะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณจะได้ที่ทำงานหรือว่า ได้การทำงานที่เงินทองมันเสถียรขึ้นมั่นคงขึ้นแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณสามารถปั่นเงินปั่นทองได้ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เงินทองมันกำลังคึกคัก คึกคืนนะคะแต่ทุกรายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ประสบการณ์ที่ผ่านมา คือความรู้ คือตัวช่วยชั้นดีสำหรับคุณคือวิตามินคือภูมิต้านทานอย่างดีสำหรับคุณนะ สิบเหรียญเงินทองคึกคักครอบครัวอาจจะช่วยเหลือคุณก็ได้ หรือว่าการทำงานในกงสีการทำงานเกี่ยวกับครอบครัวคนในครอบครัวนะคะ อ่าหรือบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวข้องกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วย เงินทองคึกคักนะคะช่วงจังหวะนี้ ใช้พลังให้ถูกที่ถูกจุด กระตุ้นตัวเองนะคะยิ่ง ช่วงจังหวะที่ตักตวงได้ควรจะต้องแอคทีฟแล้วก็ตักตวงมัน บางอย่างมันเข้ามาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันก็ผ่านไปนะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ขยันได้ขยันนะคะ อ่ะมีสิบเหรียญเกิดขึ้นด้วย โอเคการเงินแม่หมอมองว่าปังนะคะ การงานก็ปังการเงินก็ปังทีนี้มาดูในเรื่องของความรักสิจะเป็นยังไงต้นที่คนมีแฟนนะคะมิถุนคนมีแฟนคิดถึงแฟนโหยหาหรือแฟนเองก็คิดถึงเราบางคนอาจจะได้ห่างไกลจากแฟนเพราะว่าในเรื่องของการงานนะคะโชคชะตาบางอย่าง มันเข้ามา แทรกแซงในช่วงจังหวะนี้นะคะทำให้เราห่างกัน ถามว่าเราเรากับแฟนตั้งใจจะห่างกันไหมก็ไม่ได้ตั้งใจจะห่างกันนะคะวางแผนที่จะอยู่ด้วยกันยาวๆแต่บางทีมันด้วยงานถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินพอไม่มีเงินก็ทะเลาะกันนะคะหรือมันไม่สามารถที่จะสร้างครอบครัวกันได้ มันก็เป็นสิ่ง จำเป็นเหมือนกันบางอย่างมันก็เป็นเหมือนโชคชะตาของพวกเรานั่นแหละ ความรักมันไม่ได้เหมือนกันทุกคู่นะคะ ดังนั้น อย่ายึดติดว่ามันต้องเป็นรูปแบบไหน อะยังไงเกี่ยวกับความรักเราอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งนะคะพอพูดถึงเรื่องความรัก เราทั้งสองคนอาจจะเบื่อเซ็งแหละว่ามันยังไม่ได้ดังใจมันไม่เป็นไปตามนั้นหรือฉันไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ในเมื่อ เราใกล้กันไม่ได้หรือเรามีภารกิจต้องไปทำงานนะคะ มันเป็นโชคชะตาอย่างที่แม่หมอบอกนะคะบุญกรรมบางอย่างมันก็ตามวนมาแบบนี้ บางอย่างเราเลือกไม่ได้ไม่งั้นมันจะเรียกว่าโชคชะตาหรอนะคะอืมแต่พอเราเข้าไปอยู่ในโชคชะตาแล้วเราตั้งเรามีสติไหมนะคะ เรามีสติที่จะควบคุมมันให้อยู่ในร่องในรอยไหมแค่นั้น สถานการณ์บางอย่างเราเราเลือกไม่ได้นะคะมันเหมือนแบบเราขายของในตลาดที่หนึ่งอยู่อะ อยู่ดีๆอะ เขาทุบตลาดอ่ะ เขาหมดสัญญาอะไรตลาดนะคะ เขาทุบตลาด แล้วเขาก็เจ้าของเขาก็จะสร้างเป็นคอนโดอะไรก็ตาม หรือคนที่ไปเช่าไปเช่าตลาดมันหมดอายุสัญญา หรืออยู่ดีๆเขาเกิดขายพื้นที่นั้นให้กับบ้านจัดสรรหรือคอนโดได้ ก็นั่นแหละ คือเราขายของเรามาตั้งนาน ขายมา สิบยี่สิบ ปี เอาอยู่ดีๆ ตลาดนี้จะไม่มีละ มันเหนือการควบคุมของเราไงทุกคน นี่แหละเขาเขาเรียกว่าโชคชะตานะคะ อาจจะทำให้คุณน่ะจะต้องย้ายไป หาตลาดในพื้นที่ใหม่ๆ เพื่อที่จะขายของต่อ หรือบางคนน่ะอาจจะเลิกจากการขายของในตลาดไปเลยก็ได้ แล้วก็ ไปลองจับธุรกิจใหม่ๆดูนะคะ อืม อ่ะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกัน มันก็เป็นเหมือนบททดสอบเข้ามาอีกแล้วเนาะ เข้ามาพิสูจน์ใจมิถุนกับแฟนมิถุนนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าพวกคุณสามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้แน่นอนว่าความรักของพวกคุณมันเติบโต มั่นคงขยับขยายขึ้น คุณ คุณและเขาต่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผล เข้าใจในโลกใบนี้มากขึ้น เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มีสติในการจัดการมันนะคะ อ่าความสัมพันธ์อย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์ เพราะว่าถ้าใช้ในเรื่องของอารมณ์แน่นอนหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดี ความรักคิดถึงกันแหละ ยังรักกันอยู่ห่วงกัน ถ้าคุณออกไปข้างนอกไปไหนมาไหนเขาก็ห่วงคุณนะคะ จะได้กินข้าวหรือยังกลับถึงบ้านหรือยังเป็นยังไงบ้าง ไปใช้ชีวิตตรงนั้นเป็นยังไงนะคะ หรือถ้าเราอยู่ใกล้กันก็เหมือนกัน แฟนของคุณเป็นคนคิดมาก เป็นคนอ่อนไหว เขากลัว กลัวว่ามิถุนจะมีใครใหม่ๆเข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของมิถุน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง คนคนนั้นก็เป็นประเภทแบบปากหนักนะคะ อ่อนไหว แล้วก็ไม่พูดเยอะ ขี้อายนะคะ กลัวดอกพิกุลจะร่วง แต่เขาก็ห่วงคุณนะ พอๆกันกับคุณตัวคุณเองอะมีคนเข้ามาจีบแต่คุณก็ไม่ชอบนะคะ คุณรอแค่คนนี้ ทีนี้มันเหมือนแบบต่างคนต่างรอ <laughs> เขาก็ไม่พูด คุณก็ไม่พูดนะคะ ต่างคนต่างเป็นแบบนั้น หลายๆอย่างก็อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆ ก็ยังต้องดูๆกันไปอีกสักพักใหญ่เลยแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีใคร action แต่สำหรับบางคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเราอะเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งเนาะ หรือยังไงนะคะ หรือถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย การที่ จะให้เขาเลิกกับแฟนมาคบกับเรามันเป็นไปได้ยากนะคะ มันเป็นเหมือนการสร้างวิบากกรรมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนเรากำลังเจอวิบากกรรม ว่าแบบทรมานใจตัวเอง ใจมันไม่เป็นสุขนะคะ จะไปโฟกัสสิ่งใดหรือมองหาสิ่งใด เราก็รู้สึกว่าเราไม่เป็นสุขเราเป็นทุกข์นะคะ นั่นแหละเพราะว่า สำหรับบางคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มันเหมือนเราเลือกที่จะเข้าไปในเส้นทางแบบนั้น จริงๆบางอย่างมันมีเข้ามาเสิร์ฟให้เรา แต่เราไม่รับก็ได้นะ เรามีทางเลือก เรามีตัวเลือกนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้มิถุนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ คุณจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ เข้าไปเจอผู้คนมากมายหลากหลายขึ้น ขอให้ใช้โอกาสเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์นะคะ บางคนนะโยกย้ายไปต่างประเทศด้วยซ้ำไป หรือว่าเข้าไป เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทั้งในชีวิตจริง แล้วทั้งในตัวเป็นๆน่ะ แล้วก็ในตัวของโซเชียล เข้าไปเจอผู้คนระดับ ระดับสูงๆ แต่ ที่แม่หมอบอกต้องระวัง มันไม่ได้ดีทุกคนนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีคละเคล้ากันไป เหมือนโลกใบนี้นั่นแหละ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณมองทุกอย่างขาดนั่นคือสตินะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณน่ะในการคัดกรองคนที่เข้ามา มิถุนบางคนเนี่ยที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณน่ะเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละ ที่ยังตัดกันไม่ขาดยังวนเวียนเข้ามา แต่ตัวเขาเองก็อาจจะมีแฟนไปแล้วหรือเปล่า อ่ะต่อมามาที่คนโสด คนโสดมิถุนว่ายังไงนะคะ คนโสดมิถุน มิถุนเองอ่อนไหวนะ มีคนแอบชอบแหละ แต่เขาก็เป็นประเภทเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ เป็นคนขี้น้อยใจเก็บความรู้สึกเก่งคิดวนคิดซ้ำ ตัวเราเองอ่ะมีคนมาจีบมาชอบ แต่เราก็ไม่ชอบนะคะ เราเบื่อ เราเบื่อเราเซ็งเราอยากจะไปออกบวชแล้วเนี่ย <laughs> มิถุนนะ ช่วงจังหวะนี้คุณเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ให้ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการคัดกรองคน ไม่ได้การันตีว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แน่นอนว่าทุกอย่างมัน ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ในจุดนี้นะคะ ต้องมองให้ขาดนะคะ มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มิถุนคนโสดยังคิดถึงคนเก่าหรือคนที่เราแอบชอบอยู่ก็เป็นไปได้วนเวียนนะคะ แต่มันก็เงียบสงบมากๆเลย อิทธิพลพลังงานแห่งความรัก เหมือนมีคนน่ะพยายามเหมือนเอาใจใส่คุณห่วงใยคุณ แต่เขาก็ไม่แสดงออกนะคะ อืม คุณก็สังเกตดูดีๆแล้วกัน หรือบางทีนะ คนคนนั้นคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ช่วงจังหวะนี้มิถุนเองอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆด้วยแหละ คุณอาจจะ มีสเปคที่สูงนะคะ หรือสเปคของคุณนะมันล็อกไว้ที่ใครบางคนละ ดังนั้นคุณไม่สามารถมองใครดีมากไปกว่าคนที่คุณล็อกสเปคไว้แล้วนะคะ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่มองไม่สนใจเขามาจีบก็ไม่ชอบเนี่ย คุณชอบเนี่ยไกลๆแต่คุณก็ไม่ action ที่จะไปพูดนะคะ แต่คนที่เขา action เข้ามาจีบคุณ คุณก็รู้สึกว่าไม่ใช่ แต่คนที่คุณโฟกัสอยู่เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ เขาก็ไม่ได้มาพูดกับคุณ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เนี่ย ที่นั่งนั่งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ action อะไรเลยนะคะ อาจจะติดด้วยความเขินอาย ความไม่กล้า หรืออะไรก็ตาม บางทีเราอยากจะมีความรักใหม่ๆนะคะ แต่เราก็ไม่กล้า หรือบางคนน่ะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เนาะ แล้วก็มีในส่วนของลูกที่จะต้องดูแลนะคะ หรือต้องใส่ใจอย่างเงี้ย เราก็อาจจะคิดมากเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะคะ อ่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆเลือกกันไป ทีนี้มาดูในส่วนของการ Oracle ราศีมิถุนเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันข้อหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ It's up to you มันแล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก คุณมีสิทธิ์ที่จะทำ คุณมีสิทธิ์ที่จะกำหนดดวงชะตาของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ในช่วงจังหวะนี้มีโอกาสเข้ามาให้คุณเลือก มีเส้นทาง มีหลายประตูให้คุณได้เดิน คุณอยากร่ำรวย คุณสามารถที่จะไปได้ ร่ำรวยแบบถูกต้องถูกกฎหมาย ถูกวิธีนะคะ มันเป็นเหมือนเวลาที่เหมาะสมที่คุณสามารถที่จะเลือกอะไรหลายๆอย่างได้ เลือกงานก็ได้ เลือกในเรื่องของความรักที่มันสักเซสได้หมดเลยนะคะ ช่วงจังหวะนี้เขาเรียกว่าจักรวาลเอาสิ่งดีๆมาเสิร์ฟคุณ มาแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะรับหรือไม่รับ ขอให้ราศีมิถุนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ